สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็ดดีหนูผันสว่างวงศ์ค่ะ วันนี้จะมา พูดแผนการตลาด ของพอลิน่า เน็ตเวิร์กค่ะ พอลิน่ารวมใจเป้าหมายเดียวกันค่ะ โครงการพอลิน่ารวมใจเป้าหมายเดียวกันระยะ หก เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลุย สี่ ห้า หก สำเร็จค่ะ ในช่วง สาม เดือนแรกค้นหาสองคนที่ใช่ พัฒนาตัวเองสร้างเครือข่ายทีมงาน สร้างรายได้แผน A ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคู่ แผนรายได้วิชาชีพ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งรหัสค่ะ Kickstart โบนัสหนึ่งแผน A จับคู่คู่ละห้าร้อยบาทโอนทุกสิบวัน สองค่ะ ค่าวิชาชีพแนะนำสี่ร้อยบาทต่อหนึ่งรหัส โอนทุกวันพุธ แผนส่งเสริม ท่องเที่ยวสี่ร้อยบาทต่อหนึ่งรหัสค่ะ ค่ะ Kickstart โบนัส หาค้นหาหนึ่งคน เชื่อ สองคนที่ใช่ค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ค่ะ Kickstart โบนัสค่ะ สมมติว่าตัวเราไปมีเพื่อนใน A กับใน B ค่ะ ไปหามานะคะ หาใน A กับใน A ใน A กับใน B เราก็ได้หนึ่งคู่เรารับห้าร้อยบาทค่าวิชาชีพอีกแปดร้อยบาทรวมแล้วก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ อาทิตย์ต่อมา step ที่สองค่ะเราก็ไปช่วยฝั่ง A ฝั่ง A ก็ก็หามาสองคนค่ะ แล้วก็ไปช่วยนาย B ก็มาได้อีกสองคนค่ะ เราก็รับ หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่าวิชาชีพอีก หนึ่งพันหกร้อย บาท รวมแล้วก็เป็น สองพันหกร้อย บาทค่ะ เราไม่นิ่งอยู่เฉยเราก็ step ที่สามค่ะ เราไปช่วยฝั่งนาย A ได้มาอีกสี่ สี่คนค่ะ แล้วก็ไปช่วยนาย B อีกได้มาฝั่ง ฝั่งละสี่คนค่ะ รวมแล้วก็ได้ สองพัน บาทค่ะค่าแนะนำวิชาชีพอีก สามพันสองร้อย บาทค่ะ รวมแล้วก็เป็น ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ อาทิตย์ต่อมา step ที่สี่ค่ะ เราก็ไปช่วยฝั่ง A ได้มา แปด คนค่ะ แล้วก็ฝั่ง B อีกได้อีกแปดคนค่ะ เราก็รับ สี่พัน บาทค่ะ รวมทั้งค่าวิชาชีพอีก หกพันสี่ร้อย บาท รวมแล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ รวมรายได้ทั้งเดือนค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี แผนขยายธุรกิจแบบ วี ไอ พี สี่ แบบสี่รหัสค่ะ ค่ะ Super วี ไอ พี ค่ะ อย่างตัวเราค่ะ ไปแนะนำเราลงอยู่แล้วนะคะ เราลงแบบไอ้ วี ไอ พี อยู่แล้ว เราก็ไปแนะนำเพื่อนฝั่ง A กับฝั่ง B ค่ะ เขาก็ลงแบบ วี ไอ พี ค่ะ แต่ฝั่ง A เขาเลือกเป็นของสมโกค่ะ สมโกก็ชุดหนึ่งก็ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เขาลงเป็น วี ไอ พี ก็ทั้งหมด สี่ ชุดค่ะ ลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ เท่ากับ สี่ ชุดนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝั่งใน A ใน B ค่ะ ฝั่งใน B เขาเลือกเป็น อ่า เค ดี เค ดี ค่ะ เฮเบอร์ นะคะ เอ่อ รหัสหนึ่งก็ สามพันเก้าสิบแปด บาท รวม สี่ รหัสค่ะ ก็รวมแล้วเป็นเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองค่ะ สร้างรายได้แผน A คู่ละ สองพัน สี่ คู่นะคะ ฝั่งละ สองพัน สี่ คู่ก็เราก็รับแผนการตลาดค่าวิชาชีพอีก สามพันสองร้อย บาท รวมแล้วเป็น แปด รหัสค่ะ แปด รหัสก็รวมแล้วก็เป็น ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ แผน Super วี ไอ พี ค่ะ อย่างตัวเราเนี่ยลงแล้วใช่ไหมคะ Super วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ก็ชื่อเราค่ะ รหัสหนึ่งก็ สองพัน บาท ได้ สองพัน บาทค่ะ ฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ รวมแล้วได้ สี่พัน บาทค่ะ เราก็ไป เอ่อ แนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนก็ ก็ไปหามาฝั่งละเหมือนเราค่ะ ฝั่งละซ้ายสาม ขวาก็สาม รหัสแบบสี่กับตัวเขาเองค่ะ เป็น วี ไอ พี เหมือนกัน ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันค่ะ ฝั่งขวาก็เหมือนกัน สร้างรายได้แผน A ทั้งหมด แปดพัน บาทต่อสี่คู่นะคะ แล้วก็รายได้ค่าวิชาชีพอีก หกพันสี่ร้อย บาท เท่ากับ แปด รหัสค่ะ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ ยิ่งเข้มข้นเข้าทุกขนานค่ะ อย่างผู้สมัครอย่างเรานี่ต้องมีค่ะ สินค้าพร้อมขายพร้อมทำธุรกิจด้วย อย่างตัวเราค่ะ มีอย่างสมมุติว่าสมโกราคา สองพันแปดร้อย บาทเนี่ย เราไปขายขายขวดละ สองพัน บาทค่ะ สองขวดนี้เท่ากับเราก็ได้ สี่พัน บาทแล้วนะคะ กำไรของเราก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวอย่างอย่างเช่น พอลิน่า เค ดี ค่ะ หนึ่งชุดก็ สามพันเก้าสิบแปด บาทค่ะ เราไปขายขวดหนึ่งก็ลงทุน สามพัน กว่าบาท แล้วไปขายหนึ่ง หนึ่งขวดเนี่ยขวดละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สามขวดก็เท่ากับ สามพันหกร้อย บาท เราได้กำไร ห้าร้อยสอง บาทต่อหนึ่งชุดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่น้อง น่าสนใจค่ะ แผนการตลาดเนี่ยดีดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ